ปีชง 2568 ปีมะเส็ง ตกปีคัก ชงร่วม 75% คนปีมะเส็งหรือปีงู ตามตำราแล้วมักจะเป็นคนที่มีบุคลิกภายนอก ช่างดูดีมีเสน่ห์อย่างลึกลับ สามารถดึงดูดผู้คนรอบข้างให้อยากเข้าใกล้ ในสายตาของเพื่อนฝูงและคนสนิท คุณเป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือและน่าศรัทธา ความสัมพันธ์ของพวกคุณจึงยั่งยืนและยาวนาน คนปีงูเหมือนจะเป็นคนที่มีอารมณ์ขัน คุยสนุกสนาน ชอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แต่มักจะถือเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ไม่ค่อยชอบให้ใครมาคอยแนะนำ บางครั้งจึงดูเหมือนเป็นคนที่อวดดี และจะมีความสุขมากหากได้พูดจาแลกเปลี่ยนหาเหตุผลและมุมมองใหม่ๆอยู่เสมอ คนปีมะเส็งถ้าตกอยู่ในห้วงของความรัก จะมีความโรแมนติกมาก นุ่มนวล อ่อนหวาน แต่ก็อ่อนไหวค่อนข้างมาก เป็นคนขี้หึงและหวงของของตัวเองมาก ถ้าคุณมีลูก คุณจะดูแลลูกของคุณอย่างดี และพร้อมที่จะเข้าใจลูกของคุณอยู่เสมอ คุณเป็นคนที่เฉลียวฉลาด และมีความทะเยอทะยานสูง ดังนั้นคนปีมะเส็งจึงสามารถประกอบอาชีพได้หลากหลาย คู่รักที่สมพงษ์กับคนปีมะเส็งและดูจะเข้ากันได้ดีก็คือปีฉลู ปีละกา ปีมะโรง และปีมะเส็งด้วยกันครับ ส่วนปีที่ไม่สมพงษ์กันเอาเสียเลยนั่นก็คือปีกุลครับ ส่วนในทางด้านเรื่องของสุขภาพของคนปีมะเส็งนั้น ต้องระมัดระวังเรื่องที่เกี่ยวกับระบบหัวใจ ชีพจร ลำไส้ และแผลในช่องปาก เพราะเป็นคนธาตุไฟ การกินอาหารที่มีรสขม จะช่วยบำรุงธาตุให้แข็งแรงขึ้นครับ ทางด้านการงานและการเงินของคนปีมะเส็งนั้นส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่มีโชคเข้ามาอยู่เสมอๆ ดังนั้นจึงมักจะมีเงินใช้จ่ายไม่ค่อยขาดมือ หากใช้จ่ายหมดไปก็จะหามาใหม่ได้เรื่อยๆ มักมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำที่ดี และคอยช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ตลอดๆ คนปีมะเส็งควรจะสวมใส่เครื่องประดับและอัญมณีที่มีสีเขียวเป็นหลัก เช่น หยก มรกต เขียวส่อง หรืออัญมณีอะไรก็ได้ที่มีสีเขียว จะช่วยเสริมดวงให้เฮงๆปังๆยิ่งขึ้นครับ ในปี 2568 นี้คนปีมะเส็งตกปีชงร่วม 75% หรือปีคัก คือการชงกับตัวเอง ผลกระทบจากการชงร่วมคือจะส่งผลให้กิจกรรมหรือกิจการงานอะไรก็ตาม มักจะติดติดขัดขัดไม่ราบรื่น รู้สึกอึดอัดขุ่นข้องหมองใจ เหมือนถูกกดไว้ ทับไว้ ทำอะไรก็ไม่ราบรื่น มีอุปสรรคไปเสียหมด การเงินที่เคยมีใช้อย่างไม่ขาดมือ ก็อาจจะมีการตึงมือขึ้นมาได้ ดังนั้นคนปีมะเส็งจึงควรหาเวลาและโอกาสไปแก้ปีชง ตามสถานที่ที่เขาจัดให้มีการแก้ปีชง โดยเฉพาะตามวัดจีนต่างๆ เพื่อความสบายใจและความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตครับ วิธีการแก้ปีชงมีดังนี้ 1. ไหว้เทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะ ตามความเชื่อของคนจีน การไปไหว้เทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะ จะช่วยให้บรรเทาเคราะห์ร้ายได้ 2. ทำบุญช่วยชีวิตสัตว์ต่างๆ เช่น ปล่อยนก ปล่อยปลา ไถ่ชีวิตโคกระบือ การทำบุญบริจาคโลงศพให้กับศพไร้ญาติ การบริจาคโลหิต เป็นต้น ขั้นตอนการแก้ปีชงมีดังนี้ครับ 1. ไปซื้อชุดแก้ปีชง แล้วเขียนชื่อ นามสกุล วัน เดือน ปีเกิด ประจำปี ลงในกระดาษเทียบแดงหรือใบฝากดวง หากตรงไหนไม่ทราบให้เขียนคำว่าดีลงไปแทนครับ 2. จุดธูปไหว้องค์เทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะตามจุดต่างๆที่ทางวัดจัดไว้ให้ คำอธิษฐานต่างๆจะมีบอกไว้ในใบฝากดวง 3. นำกระดาษเงินกระดาษทองและใบเทียบแดงหรือใบฝากดวง ปัดตั้งแต่ศีรษะลงไปที่เท้า เสมือนกับการปัดเคราะห์ร้ายหรือสิ่งไม่ดีออกไปจากตัวทั้งหมด 12 ครั้ง 4. นำกระดาษเงินกระดาษทองไปเผาในจุดเผากระดาษของทางวัด ส่วนใบเทียบแดงหรือใบฝากดวงนำไปฝากไว้ในกล่องที่ทางวัดจัดไว้ให้ 5. นำธูปไปปักในกระถางธูปเป็นอันเสร็จพิธีครับ วัดแก้ปีชงเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต 1. วัดมังกรกมลาวาส หรือวัดเล่งเน่ยยี่ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 423 ถนนเจริญกรุง แขวงป้อมปราบศัตรูพ่าย เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร 10110 2. วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์หรือวัดเล่งเน่ยยี่2 ตั้งอยู่ที่เลขที่ 75 ถนนเทศบาลสาย 9 ตำบลสโหนลอย อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี 11110 3. วัดทิพยวารีวิหาร หรือวัดกำโหลยี่ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 119 ซอยทิพยวารี ถนนตีเพชร แขวงวังบูรพาภิรมย์ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร 10200 4. วัดโพแมนคุณาราม หรือวัดโพมึงป๋ออึงยี่ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 323 ถนนสาธุประดิษฐ์ 19 แขวงช่องนนทรี เขตยานาวา กรุงเทพมหานคร 10120 และ 5. ศาลเจ้าพ่อเสือ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 468 ถนนตะนาว เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร 10200 แล้วก็ยังมีวัดที่จัดให้แก้ปีชงอยู่ทั่วไทย สะดวกที่ไหนก็ไปแก้ที่นั่นนะครับ และการไปไหว้พระ9วัดเพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต ก็เป็นวิธีที่ดีอีกวิธีหนึ่งครับ การแก้ปีชงควรไปแก้ได้ในช่วงเวลาหลังวันตรุษจีนของปีที่เราชงเป็นต้นไปนะครับ ไม่ควรไปแก้ก่อนวันตรุษจีน เพราะในแต่ละปีก็จะมีเทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะประจำปีในแต่ละปี เพราะชาวจีนต่างเชื่อกันว่าในทุกๆปี องค์เทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะหรือเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตา คือผู้ที่จะดลบันดาลให้เกิดความสุขหรือความทุกข์แก่มนุษย์ได้โดยตรง ซึ่งองค์เทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อทำหน้าที่ดูแลโชคชะตาและเคราะห์ของแต่ละบุคคล หากไปแก้ปีชงก่อนวันตรุษจีนแล้ว จะยังคงเป็นเทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะองค์เดิม จึงไม่ส่งผลอะไรต่อดวงชะตา ดังนั้นควรไปไหว้หลังวันตรุษจีนของปีที่ชงนั้นเป็นต้นไปครับ สิ่งที่คนตกปีชงและปีชงร่วมควรหลีกเลี่ยงคือ ควรหลีกเลี่ยงหรือละเว้นการไปงานศพ การแห่ศพ หรือพิธีฝังศพ และการนำศพลงหลุม ไม่ควรไปงานฌาปนกิจศพหรือเผาศพ หรือร่วมในพิธีส่งศพกลับบ้าน เพราะเชื่อกันว่าหากเข้าร่วมพิธีดังกล่าวแล้ว ดวงชะตาอาจได้รับผลกระทบ ทำให้ร่างกายเกิดการเจ็บป่วย กิจการต่างๆที่ดำเนินการอยู่อาจจะประสบกับปัญหาต่างๆได้ แต่ถ้าหากหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ขอแนะนำว่าให้พกเอากิ่งใบทับทิมติดตัวไปด้วยเมื่อกลับมาแล้วก่อนเข้าบ้านให้นำกิ่งใบทับทิมนั้นแช่ลงในน้ำสะอาดแล้วนำกิ่งใบทับทิมนั้นขึ้นมาปัดตัวให้ทั่วทั้งตัวเพื่อปัดเป่าเคราะห์ร้ายหรือสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากร่างกาย จริงๆแล้วคำว่าปีชงก็ไม่ได้แปลว่าร้ายเสมอไป แต่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆซึ่งบางครั้งการชงก็อาจจะเป็นการนำสิ่งไม่ดีออกไปก็ได้และอาจจะทำให้คนที่เกิดปีชงกลับดีขึ้นเป็น2เท่าเลยก็ได้นะครับ แต่ปีชงก็เป็นความเชื่อทางโหราศาสตร์ของคนจีนลัทธิเต๋า จึงมีความเชื่อกันว่าหากใครตกปีชงหรือปีชงร่วมจะได้รับผลกระทบในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และเคราะห์กรรมครับ ดังนั้นคนที่ตกปีชงและปีชงร่วมควรจะหลีกเลี่ยงการไปในที่อโคจร หรือที่จะทำให้เกิดอันตรายกับตนเองได้ และก็ควรจะคิดดี ทำดี ปฏิบัติดี ไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น เท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านที่ตกปีชงและปีชงร่วมในปีนี้จงผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างราบรื่นนะครับ และขอให้ปีชงในปีนี้ของทุกๆท่านเป็นปีชงที่ดีนะครับ หากทุกๆท่านชื่นชอบในเนื้อหาสาระที่ทางช่องเปิดเบิ่ง ชาแนล ของเราได้นำมาฝากในครั้งนี้ ก็ช่วยกรุณากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ จะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุขตลอดไปนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ